ไม่น่าเชื่อนะครับว่านักข่าวสาวแกร่งจะ on air เป็นเหมือนกัน
นี่มันจับตัวเราได้แล้วเหรอ แล้วเราเปลี่ยนชุดนี้ได้ยังไงอะ หรือว่า
ผมไม่ข่มขืนคุณแน่ ผมก็แค่ เปลี่ยนชุดนอนให้คุณเฉยๆ
เปลี่ยนชุดให้
เฮ้ย โห เฮ้ยนี่คุณ
อย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาโดนฉีดตาบอดแน่
ถ้าผมมาช้ากว่านี้นิดนึงนะ คุณเสร็จไอ้โม่งสองคนนั้นไปแล้ว ผมจะเข้าไปอ่านจิตของไอ้แหวง จะได้รู้ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้
แล้วคุณจะเข้าไปยังไง
ผมจะเข้าไปพร้อมกับทีมงาน The Network ด้วยวิธีเดียวกับที่ผมหนีออกมาจากโรงพยาบาล
คุณจะปลอมตัวเป็นทีมงานของฉันเข้าไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ฉลาดมากนะคุณเนี่ย งั้นผมขอตัวกลับก่อน ไว้เจอกันนะ
ไอ้ไปวะ ไอ้ ไอ้ ไปวะ
ด้วยเรื่องแล้วครับสารวัตร
มีอะไร
เราตรวจสอบทีมงานทุกคน พบความผิดปกติแค่คนเดียวคือนายสนธยาที่เพิ่งเริ่มงานวันนี้ เขารีบมาเซ็นรับรองให้เริ่มทำงานด่วนเพื่อเข้ามาถ่ายทำสัมภาษณ์ด้วยแหวงครับ
ไอ้สนธยาคือไอ้ทัดไทยปลอมตัวมา สั่งปิดห้องประชุมด่วนเลยนะห้ามใครเข้าออกโดยเด็ดขาดไอ้ทัดไทยยังอยู่ในห้องประชุมนั้น
ครับสารวัตรครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไร
ศูนย์วิทยุที่นนทบุรีแจ้งเข้ามาว่ามีเหตุลอบยิงกัน คนที่ถูกลอบยิงหน้าเหมือนนายทัศน์ไทยครับ
ทัดไทย
พยานบอกว่าเห็นคนร้ายซุ่มอยู่แถวๆนี้ครับ
มันมีมากี่คน
คนเดียวครับใช้ปืนติดกล้องยิงจากตึก มาที่สะพานครับ เจ้าหน้าที่สเก็ตภาพคนร้ายตามพยานเห็นเหตุการณ์ ได้ภาพมาแล้วครับ